สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
React
เย้
วันนี้ก็ค่อนข้างจะอึดอัดนิด
หนาแน่นประชากรหนาแน่น
เป็นแบบว่าเหมือนคลิปด่วนเนาะ
เป็นคลิปด่วนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าเราลงช้าเราจะไม่ทันกระแส
บอกเลยว่าซีรีส์แห่งปีล้างชาร์ตพูดเลยว่าล้างชาร์ต
ขนาดนี้หรอ
ล้างชาร์ต
นั่นก็คือซีรีส์
ค่อยๆรักค่ะ
โอเค
เอา
ของดีฮับนะของดีฮับ
เราต้องพูดอะไรกัน
เขาเพิ่งปล่อยตัว
teaser
มาเมื่อวันก่อน
teaser ตัวจริงเลยแล้วก็เราจะฉายจริงวันที่ 18 เมษายนนะคะ
เราก็เลยแบบต้องดูก่อนเดี๋ยวไม่ทันก็ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพัดเด็กจบใหม่ไฟแรงที่ฝันอยากทำงานในบริษัทดีๆ อย่างเจียนกรุ๊ปพวกคุณคงคิดว่าผม happy กับการได้ทำอย่างที่ฝันใช่ไหม
เอกสารการประชุมพี่เมื่อไหร่จะได้
ไฟล์ที่พี่ขอวันนี้ได้หรือยัง
ลงไปเอาเฉาก๊วยให้พี่หน่อยสิจ๊ะ ไม่เยอะหรอกลงไปเลยจ้ะ
ไม่เยอะ
ขอบใจมากนะ
อรุณสวัสดิ์ลูกพักขอให้เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีนะลูก อย่างที่ป้าเคยบอกเสมอว่า
อันนี้คล้ายๆเดิมเนาะ
ที่งาน
ใช่
จิตใจของเราเกินไป ก็ต้องลองถอยมาสักก้าว
ขอโทษนะครับ ให้ผม
เพื่อตัวเองธเนศ
โอ้ยหล่อขึ้นอ่ะหล่อ
อุ้ยพี่แม่หล่อมากพี่แม่หล่อมากอุ้ยแสงดีแสงดีมาก
ให้ผมเลี้ยงกาแฟ
เมื่อกี้เขาเชื่อหรือคิดอะ
คุณทำงานอยู่ digital marketing เหรอครับ
พี่แม่ก็หล่ออุ้ยเสียงแบบ
คนในแผนกอะกลัวเมเนคนนี้มากเลยครับ
จริงคนเนี้ยตรงข้ามเธอ
แต่นิสัยเฮงซวย
ชอบจิกเป็นไก่ไม่มีความเป็นมนุษย์
เขาหล่อ
สั่งสั่งยัง
พี่แมนดูหล่อ
เก่งทั้งแผนกแล้วจ้า
มีดีแค่ตัวหอมกับหล่อ
คุณเจ๋งเมเนคนใหม่เขารอพบเธออยู่
โอ้โห
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ คุณเจ๋งค่ะ ไม่นึกเลยว่าจะเป็นแบบนี้ I have my coordinator help Hey
Because I have always been the one who cleans them up ไปฉีกหน้าพี่หญิงแบบนั้นแน่ครับ แต่พี่หญิงเขาโยนความผิดให้พัดก่อนนะครับ
ผมเข้าใจนะครับว่าคุณคงรู้สึกเหมือนถูกใส่ร้าย แต่ผมว่าคุณควรจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้เหมือนคนที่เขามีวุฒิภาวะเขาทำกันนะครับ ปัญหาเดิมๆครับ ถ้าคุณบอกผมก่อนเนี่ยเราจะได้แปะรูปลง
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้ง
หรอไม่แกล้งหรอ
ไม่ได้แกล้ง
หรือคุณจงใจทำแบบนี้เพราะคุณอยากจะเอาคืนผม
Everything in his own way
ป๊อปปี้
อย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานสิครับ
แรงไปไหมวะ
แรงไปแต่ว่าเอาเลย เอาเลยลูก
Shit แล้วน้องโดนไล่ออกทำไงอะ
ชิบหายละ
ชิงลาออกก่อนดีกว่าถูกไล่ออกแต่พี่พัดก็ยังคิดสาเหตุของการลาออกไม่ได้เลยอะ
เมื่อก่อนหน้านี้ผมได้พูดหรือทำอะไรให้ใครไม่สบายใจ ผมขอโทษนะครับ มีคนบอกผมมาว่าความสัมพันธ์ในทีมที่ดีจะทำให้พวกเราเนี่ยทำงานกันราบรื่น
หรือคุณเจ๋งเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริง
ร้านนี้เป็นร้านลับที่ผมกับจ๋าเข้าแอบมาดื่มกัน
คุณเจ๋งไปเต้นกันไหมครับ
อุ้ย
แต่ไม่เป็น
ตัวนี้ก็น่ารัก ตัวนี้ก็น่ารักพัดว่าร้านคุณเจ๋งอะน่าจะมีจัดกิจกรรมแบบนี้บ้างนะครับ
ถ้าผมจัดจริงๆอะเราต้องขึ้นไปร้องสักเพลงนึงนะ
คนนี้หมุนร้านแน่
แต่ผมยังอยู่ พัดแค่ต้องเชื่อใจตัวเองเหมือนที่ผมเชื่อในตัวพัด
โอ้ย
จากสีขาวเปลี่ยนเป็นให้เหมือนสไลด์เนี้ยผมชอบ
แก้งานดีมาก
เข้าไปนอนที่ห้องเตียงของผมก็ได้นะครับจะได้สบายๆ
นอนด้วยกันแล้วหนึ่ง
ว้าวว้าว
โอ้โหหล่อชิบหาย
เจ๋งเจ๋งเออรอดเลย
จ้าบเออจ้าบ
งานคนละสายเลยเหรอคะ
เอายุ่งอะไรอะป้า
เฮ้ยน่ารัก
จ้าแอบถ่ายหล่อโคตรน่ารักอ่ะ
วิน่าจ้าบเมื่อกี้น่ารัก
Influencer Marketing มีแนวโน้มคุณพัด
หล่อมากค่ะคุณดารา
พัดเป็นไรอ่ะไม่หมายถึงว่า
พุทธพ่อแกล้งตลอด
เขาเป็นใคร
คุณทำให้พัดกินไม่ได้นอนไม่ได้กี่วันนะ
เอ้ยเพลงน่ารัก
จบไม่ได้น้องมีแฟนแล้วหรือยังครับเนี่ย
ผมนี่อิจฉาคุณจริงจังเลยไม่เห็นท้องฟ้าสวยๆแบบนี้ทุกวัน
ฉันน่ารักเยอะมาก
แต่วันนี้สวยที่สุดเลยนะ
เพลงมันน่ารักมากอ่ะ
เพราะมีพัดอยู่ตรงนี้ไง
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะ
ครับ Step by step นะ
Step by step เนาะค่อยๆลง
โอ้ยดีมากอ่ะ
ฉันบอกเลยว่าดีฮับล้างชาร์จ
ขอพูดมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ผมทานคนเดียวคงไม่หมดหรอก พัดมาทานด้วยกันไหมครับ
แกจีบเขาช่องวันนะก็ WeTV 18 อังคาร18 เมษายน
ต่อไปวันอังคารเราก็คงจะต้องมานั่งดูซีรีส์กันอีก
ฉันขอพูดก่อน
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
คือฉันอ่ะ ฉันพูดเสมอว่าฉันอ่ะไม่เคยผิดหวังกับบทของดีฮับมาตลอดตั้งแต่นับ10หรือว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ แล้วมันก็ดีจริงๆ คือบทพูดมันเขินอ่ะ เข้าใจป่ะมันไม่ต้องมีจูบจุ๊บหรือว่า NC ใดๆแต่มันเขินอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งจาก teaser ที่ไม่ใช่ teaser official อันแรกอ่ะเอออันเนี้ยคือดีกว่าเยอะเลย เพราะว่าพูดชัด
จริงพูดชัด
ขอพูด
ดูมีการปรับจาก
ขอพูด
ที่คนติไป
คือดีฮับเอาไปปรับเยอะมากดีฮับเอาไปปรับเยอะมาก เพราะว่าพี่แมนกับน้องเบนอ่ะพูดชัดขึ้นเยอะ แล้วก็เขาตัดบางซีนออกด้วย มันจะมีซีนที่เขาทะเลาะกันที่เธอบอกว่าเขาแกล้งไหมอ่ะซีนนั้นอ่ะไอ teaser อันเก่าอ่ะพี่แมนอ่ะพูดตะคอกอ่ะซึ่งคุณเจ๋งจะไม่ใช้อารมณ์เขาจะแบบพูดแบบพูดแรงแล้วพูดตรงๆหนักๆแบบเนี้ยเหมือนเขาเปลี่ยนอารมณ์ซีนใหม่เพื่อให้มันตรงให้มันตรงกับตัวบทมากขึ้น แล้วก็ฉากสุดท้ายอ่ะถ้าใครเคยดูอันก่อนอ่ะเขาจะจูบกันแล้วก็พูดว่า this my own place
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วคุณเจ๋งอ่ะฉากนั้นกรี๊ดมากแต่ว่าคุณเจ๋งอ่ะมี space ค่อนข้างสูงทำงานกับเรื่องส่วนตัวเขาจะไม่มาปนกันดังนั้นคุณเจ๋งจะไม่จูบแบบนั้นที่ทำงานแน่นอนแต่ซึ่งอันนี้เขาว่าปรับใหม่หมดเลยคือดีฮับฟังดีฮับฟังแบบฟังคนดูมากอ่ะโอ้ยหนูก็อยากฟังดีฮับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ะไหนในมุมพี่แจมสิว่าแบบอ่านนิยายอ่ะอย่างพี่บิวอย่างเงี้ยเขาพูดไปแล้วอย่างแม่ว่าไงพอใจปะ
ขอเกริ่นก่อนว่าเราเป็นคนที่ไม่เคยดูซีรีส์วายไทยเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่แบบตั้งตารอแล้วก็แบบไหนๆคือเป็นสายอ่านเนี่ยเราชอบเป็นสายอ่านนิยายแต่ว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่แบบโอเค จะลองเปิดใจกับไม่ใช่เปิดใจดิคืออยากให้มันเป็นแบบ
อยากให้มันดีอ่ะแล้วก็คาดหวัง
อ่านบทดี
วายดี
cast ดีอ่ะยอมรับเลยว่าเขา cast แบบดีมากแบบ cast ทุกคนแบบตรงมาก
cast จับคือเป๊ะมาก character นะ character เป๊ะมากการแสดงดีขึ้น
ใช่ถ้าสมมติว่าแบบให้เทียบกับสองอันอ่ะอันนี้คือดีขึ้นมากเลย
อันนี้ไม่ติดเลย
ทำได้อยากดูเลยเพราะว่าตอนแรกนี่มีความรู้สึกยังติดกับแบบภาษาของนักแสดงอะแต่อันนี้คือดีเลยอีกอย่างหนึ่งนะฉันเป็นแบบมาโยของพี่อัพพี่อัพดีมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพลงมีเพลงประกอบแล้วของแอตลาสแอตลาสร้องเพลงเข้ามากเพลงเข้ามาก
เพลงติดหูมากเลย
ใช่
ฟังอะไรก็แบบ
เพลงเข้ามากน่ารัก
ทำนองได้เลยอ่ะเพลงมันโอเค
ใช่มันโอเค
ทำให้
เพลงปล่อยหรือยัง
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเรารอเพลงปล่อย
คือบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมีหลากหลายมุมเพราะว่าอย่างเนี้ยไม่เคยอ่านแล้วก็ไม่ได้ติดตามแต่ว่าถ้าดูจะได้มุมมองของคนที่แบบว่าไม่เคยอ่านเลยกับมุมมองของคนที่แบบอ่านนิยายมาก่อน
อันนี้เราบอกว่าแบบต้องชมเขานิดนึงว่านิยายเขาว่าดีจริงเพราะว่านิยายเขาค่อนข้างดีอะเราชอบอ่านนิยายที่มันไม่ได้แบบ love line เยอะแล้วเรื่องเนี้ยมันแบบเกี่ยวกับการทำงานอะไรเงี้ยแล้วแบบคนอายุหมายถึงว่าคนแบบหลายๆวัยก็คืออ่านได้คนที่แบบยังไม่ใช่วัยมันก็อ่านได้อะไรเงี้ย
แล้วพูดถึงซีรีส์วายมันก็ต้องมีเรื่องของ NC
อุ้ยฉันพูดเลยนะว่าถ้าเป็นในซีรีส์อะถ้าเป็นนิยายอะคุณเจ๋งเห็นแบบเนี้ย
คุณเจ๋งดุมากคุณเจ๋งมากคำนี้ได้ปะ
แต่เมื่อกี้ตอนเขาถอดเสื้อคือแบบคือขาดออกมานิดเดียวนะยังไม่ทันอะไรเลย
ถ้าดีครับทำตามแบบในนิยายเลยคือแบบ
อยากดู
ใจเย็นหน้าฉัน
พูดเลย
จมูก
พูดเลย
ซีรีส์
แต่ว่าเหมือนที่พี่แจบอกอะคือถ้าเป็นตัวนิยายเองอะบทมันเป็นเรื่องทำงานค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนอันเนี้ยเขาปรับลงให้มัน
อาจจะมี love line เยอะ
love line เยอะกว่าเดิมเขาดึงความสามารถขึ้นมาได้ชัดดีแต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปลดงานลงหรือเปล่าเพราะจริงๆเสน่ห์ของเรื่องนี้มันคืองานอันเนี้ยอาจจะต้องรอดูว่าเพราะว่าเท่าที่ดู teaser อะไม่มีเรื่องงานเลยนอกจากมีแก้สไลด์อันนึงที่บอกว่าต้องปรับ layer มีปรับ layer แก้สไลด์เห็นแค่ตรงนั้นถ้าจริงๆอะเรื่องเนี้ยเกือบทั้งเล่มอะแม่งเป็นงานหมดเลยอะมันดูเป็นออฟฟิศอะ
อยากดูแล้ว
บอกเลยว่าซีรีส์ออฟฟิศนะคะหนาวหนาวแล้วร้อนร้อนหนาวแล้ว
แล้วช่วงเนี้ย
เพราะว่าเจนใช่บอกเลยว่าเจนกรุ๊ปเขามาค่ะ
ออกมา ว้าว
เจนกรุ๊ปเขามา
ว้าว
เธออวยเลยเหรอ
อวยแรงอยู่นะ
เฮ้ย
แรงอยู่นะ
teaser เก่าตีเยอะมาก teaser เก่าตีเยอะมากแต่แบบอันเนี้ยดีขึ้นจริงๆดีขึ้นดีขึ้น
ก็ฝากติดตามด้วยเราก็เจอกันเนาะคิดว่าน่าจะ react วันที่ 18 เมษายนตอนแรกเนาะฝากติดตาม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเป็นมือใหม่ค่ะ
เด็กฝึกงานเป็นเด็กฝึกงาน
เป็นเด็กฝึกงานของ Woow React นะคะ
ใช่อาจจะพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนพูด
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่ารักหมดใจ
ถ้ารักกันก็
อะไร
ถ้ารักกันก็ติดตามกันไง
อ๋อแล้วติดตาม
Official อู้ Official ไปเมาส์มอยกันด้วยอย่าลืมเข้านะทุกคน
หรือใครชอบไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็มาบอกกันได้นะคะ
แล้วถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบบนรถอะไรเงี้ยมันอัดง่ายนะ
อัดนะ
แต่ว่า
ถ้าอยากได้ก็บอกแต่ถ้าชอบจริงๆก็จะยอมอึดอัดให้
ไม่เดี๋ยวเราซื้อรถตู้
ซื้อรถตู้เลย
โทรบอกแม่เลย
โทรบอกแม่หรือไม่พอเป็น10 ล้อได้
ไปเหอะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย